โรงเรียนบ้านโคกสะอาดหนองหัวช้าง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านโคกสะอาด ตำบลวังปลาป้อม อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู มีพื้นที่ทั้งหมด 15 ไร่ เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 221 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 17 คน บริหารงาน โดยนางสาวพิสมัย ชินศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดหนองหัวช้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิสมัยชินศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดหนองหัวช้าง ในนามตัวแทนโรงเรียนขอขอบคุณบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัด ที่สนับสนุนจ้างงานคนพิการ ทางโรงเรียนได้รับจัดสรรคนพิการมาปฏิบัติหน้าที่1ราย คือนางสุพัฒน์ศรีบุรินทร์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยครู ดูแลช่วยเหลือในการจัดกิจกรรม จัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยได้มอบหมายให้นางนรนาถศรีหนาถเป็นหัวหน้างาน จากการที่โรงเรียนได้รับนางสุพัฒน์ศรีบุรินทร์มาปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยครูทำให้คุณครูได้พัฒนาและจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนได้เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนรนาถศรีหานาถนะคะ เป็นผู้ดูแลคุณครูสุพัฒน์ศรีบุรินทร์นะคะ ในส่วนของคุณครูสุพัฒน์นะคะ มีหน้าที่ในโรงเรียนก็คือช่วยดูแลในการจัดกิจกรรมนะคะ ในด้านของเด็กปฐมวัยนะคะ แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในชุมชนด้วยอย่างเช่นการเยี่ยมบ้าน การเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง และก็คนพิการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และยังมีหน้าที่ก็คือในเรื่องของการจัดเก็บเอกสาร อย่างเช่น การถ่ายเอกสารซึ่งได้รับมอบหมายจากคณะครูทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภัสศรีบุรินทร์พิการทางการเคลื่อนไหวทางร่างกาย ทำงานในโรงเรียนมา 5 ปีค่ะ บริษัทที่สนับสนุนในการจ้างงานม.35 จ้างงานคนพิการทำในชุมชนค่ะ บริษัทซึ่งมีบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัด ให้การสนับสนุนค่ะ
งานที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้ดูแลช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย จัดเอกสาร ถ่ายเอกสารใบงานนักเรียน ส่งใบงานให้นักเรียนและดูแลห้องเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน เยี่ยมผู้ป่วยและคนพิการ เพื่อเป็นกำลังใจแก่บุคคลในชุมชน สรุปผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาจากการปฏิบัติงานในโรงเรียนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่ได้มาจัดประสบการณ์แก่นักเรียน และสร้างรอยยิ้มแก่เด็กๆ จึงส่งผลให้ทำงานอย่างมีความสุข ทั้งนี้ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูที่เปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาลูกๆ นักเรียน พร้อมทั้งให้คำแนะนำการอยู่ร่วมกันกับครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุข ผลจากการเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันจากการเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ข้าพเจ้านำความรู้ที่ได้มาปรับใช้โดยออกกำลังกาย บริหารกล้ามเนื้อบ่อยๆ ลดการบริโภคของหวาน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ทำให้มีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตประจำวันที่ดีขึ้น การออมและการหารายได้เสริม มีการออมสะสมหุ้นสัจจะของกองทุนหมู่บ้าน การออมระยะยาวในรูปแบบประกันชีวิต รวมทั้งมีอาชีพเสริมที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง คือ การเย็บผ้า เลี้ยงไก่ไข่ ปลูกเห็ด และงานอื่น ๆ ที่สามารถสร้างรายได้แก่ข้าพเจ้าได้ การช่วยเหลือสังคม ข้าพเจ้าได้ร่วมกับทางโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ ในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง ด้วยการมีจิตอาสาจัดเตรียมนักเรียน เข้าร่วมพิธีฌาปนกิจศพโดยการรำหน้าไฟ เพื่อร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของผู้วายชนม์ในหมู่บ้าน ร่วมมอบสิ่งของแก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุและร่วมทำโรงทานในวันสำคัญต่างๆ เป้าหมายการทำงานในอนาคต มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน เรียนรู้งานใหม่เพื่อพัฒนาตนเอง โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี รวมทั้งพยายามสร้างรายได้จากอาชีพเสริม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพและเป็นทุนการศึกษาบุตรต่อไป
ขอขอบคุณบริษัทเนสท์เล่ประเทศไทยจำกัด ที่ทำให้คนพิการ มีงานทำมามีความมั่นใจในตัวเองในการทำงาน และการใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ